โอเคครับ ก็ EP3 นะครับ ในส่วนนี้จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับแอปพลิเคชันที่จะบันทึกข้อมูลสินทรัพย์นะครับ พวกเครื่องพิมพ์นะครับขององค์กรหรือสำนักงานนะครับ ซึ่งในตัวของแอดเองก็ได้ใช้แอปนี้ในการเข้ามาช่วยในการ บริหารงานนะครับที่แผนกนะครับ เพราะว่ามีเครื่องพิมพ์เตอร์ที่ดูแลอยู่ในองค์กรก็ เยอะอยู่เหมือนกันก็ประมาณสัก 100 กว่าเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งใน ระยะยาวแล้วก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการ จัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงการเปลี่ยนหมึกตลับหมึกอะไรนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เรามาเป็น EP3 เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 ก็ ฝากกลับไปดูด้วยเนาะจะได้ต่อยอดได้นะครับ อันนี้ผมได้เพิ่มตัว table หรือว่าตัวตาราง ขึ้นมาบันทึกการซ่อมบำรุงนะครับ ผมตั้งชื่อว่า repair log หรือว่าบันทึกการซ่อมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรหัสที่เป็น unique หรือว่า ID นะไว้สำหรับเก็บแต่ละรายการนะครับ ซึ่งอันนี้มันในพอไปใช้แล้วก็จะเป็นค่า unique นะครับ หรือว่าค่าที่ห้ามซ้ำกันนะครับ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นรหัส qrcode นะครับ เอาไว้สำหรับ แอปพลิเคชันนะครับ สามารถที่จะ search จากรหัส qrcode ของ Printer นะครับ ซึ่งเราได้ทำในตอนที่ผ่านมานะครับ จากนั้นก็จะดึงข้อมูลเขาเรียกว่า lookup function นะครับนำข้อมูลพวกยี่ห้อรุ่นเลข serial number ขึ้นมา ทีนี้ในส่วนนี้เป็นตั้งแต่คอลัมน์ F นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกเข้าไปนะครับว่า จะเป็นการ บันทึกการซ่อมหรือการเปลี่ยนตลับหมึกแบบนี้ครับ แล้วก็ประกอบด้วยคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เป็น สั้นๆนะว่าเราซ่อมบำรุงอะไรยังไงประมาณนั้นเป็นรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ในที่สำคัญก็คือเราเก็บข้อมูลว่าวันที่เรามีการซ่อมบำรุงหรือบันทึก การซ่อมนะครับ แล้วก็แน่นอนเก็บข้อมูลในส่วนของอีเมลคนที่ดำเนินการบันทึกไว้เป็นอ้างอิงนะครับ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ เอกสารของหัวหน้างานหรือว่าของ อะไรล่ะผู้บริหารนะที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการอนุมัติในการงบในการซ่อมอะไรประมาณนะครับโอเค พออธิบายเสร็จในเรื่องของ Table แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่ AppSheet เช่นเคยนะครับ ก็ในส่วนนี้ผมก็เราอยู่ที่แท็บ Data เช่นเคยนะครับ ก็ได้นำเข้ามาก็คือตัว Repair Log นะครับถ้าเรานำเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ ค่าตัวแรกก็จะเป็นค่าที่เป็นห้ามซ้ำ unique ID ให้นะครับ โดย auto นะครับ โดยอัตโนมัติแต่ทีนี้ตัว รหัส QR code ในส่วนนี้ให้เรามา เชื่อมโยงนะครับ โดยใช้คำสั่งเป็น reference นะครับ reference แล้วเราก็อ้างอิงไป table เป็น printer นะครับ แบบนี้ โอเค ก็เป็น รหัส QR code เป็น reference ได้ไหม เราใช้คำอะไรเดี๋ยวโทษทีนะครับ อันนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็น เราใช้เป็น ID เนาะก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ลองดูก่อนนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึง ID โอเค จาก table ชื่อว่า ID โอเค ลองดู ยี่ห้อตัวนี้ เราจะใช้ตัวอ้างอิงเนาะหรือว่า lookup function นั่นเองเนาะเราก็ใช้คำสั่งเป็นสูตรนะครับ สูตรเราเลือกไปที่คอลัมน์ เป็นคอลัมน์ name เป็น ID ไหม ID หลังจากนั้นเราก็เลือกเป็น ตัวคำสั่งเป็น รหัส QR code อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ นี่ก็เป็นรุ่น มันจะเป็นยี่ห้อไหม ไม่ขึ้น โอเค ก็หมายถึงว่าเราใช้ตัวรหัส QR code นะครับ เป็นตัวอ้างเนาะ reference อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ ที่ดูจะงงๆไปนิดนึงนะครับ ส่วนตัวซ่อมบำรุงก็มาเป็น enum แล้วกันครับ enum นะเราก็ใส่ตัวข้อมูลที่หมวดหมู่เป็นนะครับ อย่างเช่นอะไรล่ะการซ่อมบำรุงก็จะมีหลายอย่างเนาะ อย่างเช่น เปลี่ยนหมึกพิมพ์เนาะ เปลี่ยนหมึกหรือก็เรียกเติมหมึก เปลี่ยนหมึก เติมหมึกนะครับ เติมหมึก เปลี่ยนตลับหมึกอะไรอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนตลับหมึกก็มีปัญหาอย่างเช่น ไม่พิมพ์งาน ไม่สั่งงาน ทำงานผิดปกติเนาะ ทำงานผิดปกติ ส่วนรายละเอียดของมันก็ค่อยไปใส่เอาในตัวคำอธิบายนะครับ ทำงานผิดปกติ เปลี่ยนหมึกตลับหมึก หรือว่าอื่นๆก็ได้เนาะ เป็นหมวดหมู่นะ แบบนี้ แล้วเราก็ดันไป ส่วนคำอธิบายในส่วนนี้เราสามารถให้เป็น long text ได้เนาะ เก็บรายละเอียดว่ามันคือยังไงนะครับ วันที่บันทึก ให้เราบันทึกเป็นเดทเช่นเคยนะครับ เป็นเดทแล้วก็ตัวนี้เป็น auto complete นะครับ จะได้ไม่ต้อง initial value ก็เป็น today ไหม date today time now เป็น today แล้วกันครับ โอเค ผู้บันทึก initial value เป็น auto complete แล้วก็ค่าเริ่มต้นก็ให้เป็น user นะครับ Sorry user email นะครับ เก็บข้อมูลของคนที่บันทึกประวัติการซ่อมครับ เอกสารเลือกเป็นไฟล์นะครับ เพื่อจะอัปโหลดเป็นพวกใบเสร็จหรือว่าใบเอกสารที่เกี่ยวข้องครับ อันนี้ก็บังคับ ห้ามเป็นค่าว่างนะครับ ก็บังคับให้หมดเลย ยกเว้นเอกสารอาจจะอ่อนตัวเนาะ โอเค เซฟ โอเค ในเรื่องของตัว Log ไฟล์เรามาสร้าง UX เพิ่มนะครับ ตัว UX เราก็มาที่ primary เลยนะครับ primary navigation แล้วก็เลือกเป็น add new view นะครับ create a new view ก็ตั้งชื่อว่า repair log เลยนะครับ หรือบันทึกข้อมูลซ่อมเนาะ Table ที่จะใช้ก็ไปที่ Repair Log นะครับ เราเป็นอะไรดี เป็น Table ไหมหรือว่าเป็น Deck นะครับ เอาเป็น Table ก็ได้นะครับ โอเค ขั้นต้น เรียงไม่เรียงกรุ๊ปไม่กรุ๊ป group aggregate อันนี้ก็ไม่เป็นไร เอาแค่ตามนี้ก่อน ส่วนนี้ก็เป็น tool นะครับ โอเค เรามาดูว่า Repair Log เป็น เรามาดู Repair Log กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ หลังจากที่เราได้ทำในขั้นตอนของตัว Table นะครับ เราลองบันทึกขึ้นไปตรงรหัส qrcode โอเค มันก็ขึ้นมาให้นะ เราสามารถที่จะเลือกได้ อย่างเช่นเลือกตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นยี่ห้อ Epson รุ่นอะไรนี้นะครับ แล้วก็รหัสตัวนี้นะครับเราอาจจะให้มันแสดงรูปภาพขึ้นมาด้วยอันหนึ่งน่าจะดีไหม ในการบันทึกว่าอย่างน้อยก็เห็นว่ามันหน้าตาด้วยเนาะตัวซ่อมบำรุง เราก็บอกว่าสมมติว่าเป็นทำงานผิดปกตินะครับคำอธิบายก็คือ อย่างเช่น สั่งพิมพ์งานแล้วไม่ทำงานนะครับ ประมาณนี้ ต้องสั่งสองครั้งอย่างนี้นะครับ ถึงทำงาน วงจร ภายใน เสื่อมอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ ก็แล้วแต่เราจะใส่คำไป วันที่บันทึกก็คือวันนี้ผู้บันทึกเอกสารสมมติว่ามีอะไรเราก็ แทรกเข้ามานะครับประมาณนั้นเป็นอาจจะเป็นรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับเราก็แนบเข้ามาแล้วเราก็เซฟลงไปนะครับ โอเคมันก็ขึ้นมาเป็น log ไฟล์ให้นะครับตรงนี้ว่าเนี่ย เวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะมีรายละเอียดให้ตามที่ว่ารายละเอียดก็คือตามนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปสรุปหรืออ้างอิงในการดูแลเครื่องปรินเตอร์ Epson รุ่นนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เราอาจจะเพิ่มเติมว่าเครื่องที่มันชำรุดเนี่ย มันเป็นข้อมูลของ แผนกไหนฝ่ายไหนรูปภาพด้วยนะครับเราก็มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะก็เป็น แทรกเข้าไป ในเก็บ log นะครับให้แสดงข้อมูลเป็น insert column ref แล้วกันนะครับเป็นส่วนงานแล้วกันนะ ส่วนงานอะไร ยี่ห้อรุ่นเลขรหัส แล้วก็เป็น ภาพนะครับ โอเค เรามาที่แท็บ Data อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเรามาใช้ตัวคำสั่งที่เขาเรียกว่า เป็น regenerate นะครับ Chamber นะครับ โอเคพอเรา regen ขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นส่วนงานให้ ตรงส่วนงานให้เราก็มาพิมพ์ตัว lookup function นะครับเป็น ตัว รหัสนะครับ เป็นตัวรหัส qrcode ที่ใช้ตัวเป็น reference นะครับแล้วก็ dot นะครับ dot เราเป็น หน่วยใช้งานนะครับตรงนี้ ดึงหน่วยใช้งานมาแสดงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรูปภาพเราก็เป็น รหัส qrcode แล้วก็ dot อันนี้เป็นรูปภาพเหมือนกันเนาะไม่ยาก โอเคเราลองเซฟลงไปเลย ครับ เรามาลองดูนะครับในตัวนี้ เราก็จะ Log ไฟล์ใหม่ เราบวกเข้าเนาะ รหัส qrcode ถือว่าเป็นตัวนี้ ชึบ มันก็จะบอกว่าเป็นเครื่องปรินเตอร์ของฝ่ายขายยี่ห้อ HP รุ่น JMF NC เลขรหัส แล้วก็มีรูปภาพขึ้นมาด้วยเนาะ การซ่อมบำรุงเราบอกว่าอันนี้เป็นเปลี่ยนตลับหมึกอย่างนี้นะครับ คำอธิบายก็คือ ตลับเดิมหมด ตลับเดิมหมด โอเค ก็สั้นๆอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ วันที่บันทึกก็วันนี้ เอกสารก็ถ้ามีอะไรก็แนบเข้ามานะครับ อย่างเช่น ขออนุมัติซื้อตลับใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าไม่มีก็เว้นว่างไว้ได้นะครับ เราก็บันทึก log ไว้ โอเคนะครับ ตามนี้ อันนี้ก็มีแค่ 2 รายการเนาะ ตัวนี้เราอาจจะลบออกก็ได้ เพราะว่ามัน detail ไม่ครบเนาะ โอเค ในตัว log ไฟล์ในการบันทึกเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะใช้การสแกน ตรงนี้นะครับ เป็นการสแกนรหัส qrcode ได้นะครับ เราก็จะไปแก้ตรงที่ Prepare Log ในตัว Table ตัวนี้เนาะ มาที่รหัส qrcode เราคลิกเข้าไปที่ดินสอแล้วเลื่อนมาท้ายสุดเป็นตัว Other Property นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งเป็น Scannable เนาะ ก็เซฟไป โอเคครับ พอจากนี้ สมมติว่าเราจะเพิ่ม log ไฟล์นะครับ เรา ตรงนี้ก็สามารถที่จะสแกนได้ แต่อันนี้ต้องไปทำบนสมาร์ทโฟนนะครับ มือถือ อันนี้บนคอมพิวเตอร์ก็ยังขึ้นมาให้แบบนี้ ก็ไม่เป็นไร ก็ขึ้นมาตามนี้ ซ่อมบำรุงทำงานผิดปกติ คำอธิบายก็คืออะไรล่ะ หมึกไม่ออกนี่เนาะ ขอส่งซ่อม วันที่บันทึกก็ตามเนี่ย ก็เซฟ